รมี
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะหยิบมาทั้งหมดที่ถูกโฉลกกับวันจันทร์แล้วให้คุณเลือกดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วมงคลนะคะแค่ตรงกับวันของคุณด้วยก็เสริมไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกกระเป๋าที่เขาเรียกว่าต้องเสริมการเงินเท่านั้นแต่ถ้าเกิดคุณถูกโฉลกกับเขาเนี่ยคุณรู้สึกคุณปิ๊งกับเขาเลยคุณเอาเลยเพราะว่ามันดีสำหรับวันของคุณอยู่แล้วนึกออกป่ะยังไงกระเป๋าของเรามันก็ดูดซับอยู่แล้วนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำตามที่ครูสิตาบอกนะคะมีสีอะไรอีกลูก
ใช่ ใช่ สีเขียวสีเทาสีขาว silver สีเหลืองแล้วก็สีทองค่ะอันนี้คือ
สีเหลืองสีทอง
อำนาจบารมี
เหลืองทอง เปิดลูกมีอีกลูกอยู่ฝั่งนู้นอีกอยู่ฝั่งพี่ตุ๊กอีก อ่ะเปิดแบบ พี่เล็ก พี่เล็กขึ้นไปเอากระเป๋าครูมาหน่อยค่ะกระเป๋าตังครูค่ะ สีเหลืองครูใช้อยู่ตอนนี้มาสีต่อเลยแดงชมพู
ต่อไปคือสุขภาพใช่ค่ะสีแดงกับสีชมพูอันนี้คือด้านสุขภาพ
แดงชมพู พูดสีมาเลย นับไปนั่งข้างนู้นเขาจะได้ช่วยจับ อันนี้คือสุขภาพนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสุขภาพอันนี้คือ
อำนาจบารมี
อำนาจบารมี
ใช่ค่ะ
รถชมพูครับแม่ไม่ใช่แดง
อ่า
อันไหนอันนี้โรสเหรอขอโทษค่ะ
แล้วก็ ด้านโชคลาภ
กระเป๋าครูค่ะที่อยู่ในชั้นในตู้
ด้านโชคลาภลาภลอยก็จะเป็นสีดำ
โชคลาภนะต่อไปโชคลาภ
ค่ะสีดำ สีน้ำตาล
ดำ
สีโทน สีโทน
มา
ดำน้ำตาลม่วง
อันนี้โชคลาภนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะดำ
ใช่
ม่วงน้ำตาลนะคะ
จ้ะ แล้วก็สีกากี
กากีค่ะอยู่ที่แม่ไหม
ใช่ค่ะแม่ ใช่
นี่นะคะโชคลาภโชคลาภของวันจันทร์นะคะ
ใช่โชคลาภวันจันทร์ใช่
สวยทุกใบแม่กระเป๋าตามหลักฮวงจุ้ยค่ะดีทุกใบค่ะ
ใช่ อันนี้โชคลาภนะคะ
นะคะ
ส่วนเงินทองทรัพย์สมบัติ
เงินทอง
นะคะก็จะมีสีส้ม
ส้ม
นี
เดี๋ยวฝากก่อนลูกล้นละตอนนี้
่
จ้ะหยิบกระเป๋าตังเจ๊ออกมาหน่อย
สีส้ม
ต่อไปนะคะทรัพย์สมบัติ
ใช่ค่ะที่รัก
สีส้ม
สีน้ำตาลทอง
สีน้ำตาลทอง
สีเหลืองมัน สีเหลืองได้ค่ะใช่ใช่สีเหลืองพอดี
สีเหลืองมาพอดีเลย นะคะอันนี้วันจันทร์นะคะเรื่องการเงินเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรื่องการเงิน
เรื่องการเงินนะคะเรื่องการเงินนะคะของคนวันจันทร์นะคะเรื่องการเงินของคนวันจันทร์ครูขอโทษนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
โทรศัพท์
เออสีทอง
มีสีทองอีกใบหนึ่ง อันนี้นะคะการเงินของคนวันจันทร์นะคะใช้สีนี้นะคะใช้สีนี้เฮงปังค่ะเฮงปังทุกสกุลนะคะคนวันจันทร์จ้าแคปได้เลยนะคะคนวันจันทร์จ้าแคปได้เลยนะคะสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายของครูสิตานะคะหรือสั่งซื้อในระบบ
นี่
TSW Teacher สิตาค่ะโอเคนี่ของวันจันทร์